สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ดินแดนเขตขั้วโลกเหนือ พบกับ Pinja คือเก่าอู้ในป่าเหมือนเดิม <laughs> อีกแล้วจ้ะอ่าอุ้ยค่ะ ก็เนาะ Pinja จริงๆแล้วไม่ค่อยเข้ามาเก็บเห็ดเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่แล้วจะเก็บผลไม้ไม่ค่อยมีเวลามาเก็บเห็ดเลยจ้า ก็ช่วงนี้อยู่ในเดือนตุลาคมเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี อุ้ยใบไม้ร่วงแล้วจ้ะ เปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ อ่า ฤดูนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วจ้ะ เปลี่ยนสีร่วงแล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาว ทีนี้ก็ ประเทศฟินแลนด์ก็จะเริ่มมืดในตอนเช้าในกว่าจะสว่างอะค่ะโอ้โหใช้เวลา ประมาณสิบโมงเช้าเก้าโมงเช้า ประมาณนั้นแหละค่ะเก้าโมงสิบโมงอ่านับตั้งแต่สิบมาเก้าอ่าโอเคค่ะก็ประมาณนั้นแหละจ้ะกว่าจะสว่างเนาะจ้ะก็วันนี้มีแสงแดดหน่อยหนึ่ง Pinja ก็เลยมามาลองดูเห็ดดูเนาะ เห็ดช่วงฤดูนี้เดือนนี้คือเห็ดอะไรก็เดี๋ยว Pinja ยังไม่ได้เห็นเลยว่าอยู่ตรงไหนเนาะก็เห็ดฤดูนี้ก็จะเป็นเห็ดซุปปิโลวาเวโลเนาะจ้ะชื่อยาวนิดนึงจ้ะ Pinja ก็เรียกผิดๆถูกๆกันเนาะอ่า เดี๋ยว Pinja จะพาไปดูหน้าตาเห็ดว่าหน้าตาของเห็ดเป็นยังไงจ้ะ ลุย ข้างหลังนี่เลยจ้าไม่รู้ว่าปีนี้มีเยอะหรือเปล่านะแต่ตามไปดูจ้ะ ไปจ้าไปจ้าลุยเลยจ้า ดูแสงสว่างสิคะโอ้ยวันนี้มีแสงแดด ดีใจแห้งจ้ะ นี่ค่ะ ป่านี้ก็ไม่ไกลจากบ้าน Pinja เด้อมา ตลอดมาทุกปี แสงแดดเหมือนจะส่องเนาะจะแลเห็นเห็ดบ่เนาะ เดี๋ยวเราต้องเดินย้อนดีกว่านะ <laughs> เราต้องกลับไปนู้นสุดทางนู้นเราค่อยย้อนเดินกลับมาทางนี้ดีกว่าเพราะแสงแดดส่องตา ดูท่าทางแล้วจะแลไม่เห็นเนาะจ้ะ โอ้ย จุดแรกเลยค่ะ Pinja ว่า Pinja เห็นแล้วแหละ เห็นไหมเนี่ย โอ้ยนี่เลยคือเห็ด เห็ด ซุปปิโลวาเวโลจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ขาจะเป็นสีเหลืองเนาะอ่าขาจะเป็นสีเหลืองลักษณะของ กลีบ ใต้ ใต้ดอกจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ลักษณะของเห็ดก็จะเกิดเป็นกลุ่มนะคะ นี่จะเป็นกลุ่มแบบนี้เลย ถ้าเวลาเราเจอหนึ่งดอก เราก็จะเจอเจอเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละค่ะ เห็นไหมนี่ก็ใช่นะ สีเหมือนใบไม้ไหม สีคล้ายๆกับใบไม้เลยใช่ไหม อืม ลักษณะก็จะดูยากนิดนึงเนาะ อ่า เนี่ย ดูดีๆเด้อ เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็ดอันนี้ต่อให้หิมะตกเป็นน้ำแข็งแช่แข็ง เห็ดก็ยังจะ ก็ยังกินได้นะคะ เห็ด เห็ดยังเก็บได้อยู่ค่ะ แต่คนเก็บจะ จะทนความหนาวได้ไหมแค่นั้นแหละค่ะ นี่คือลักษณะของเห็ดเลยจ้า เนี่ยค่ะ เขาจะเกิดเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ ชื่อว่าเห็ดซุปปิโรวาเวโลจ้า นี่แหละราคาดีด้วยจ้า ราคาแพงอยู่จ้ะ เนาะ เดี๋ยวเราลุยกันเลย Pinja จะใช้กรรไกรตัดนะคะ อ่า Pinja จะใช้กรรไกรตัดขาเห็ดเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ บางคนก็จะใช้มีดก็แล้วแต่เนาะ แต่ Pinja ก็จะใช้ กรรไกรตัดเนาะจ้ะ มือไม่สวยเด้อจ้ะ มือเป็นคนมือไม่สวยเด้อ อย่าติกันเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิว่าเป็นหยังมือคือขี้หายแท้จ้ะ มือคนทำงานเนาะจ้ะเนาะ นั่นเห็นไหม Pinja ก็จะตัดมา <laughs> เห็นไหม Pinja ก็จะตัดให้เป็นอย่างนี้ เห็ดอันนี้นี่เขาก็หาขายได้จ้ะ อืม ถ้า ถ้าเก็บไหวเนาะพูดถึงอ่ะ มันก็เก็บมันเยอะนะคะ เยอะมากๆเลยเนาะ แต่ Pinja ไม่ค่อยมีเวลาที่ จะมาเดินหาเห็ดหรืออีกอย่างหนึ่ง Pinja มาคนเดียว Pinja ก็เหงาเนาะจ้ะเนาะ เออ ก็เหงานิดนึงจ้ะ อ่ะ Pinja จะใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า เห็นไหมคะนี่เห็ด ถ้าเจอเราก็จะเจอเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละจ้ะ เห็นไหม เออ ไปแกงแซ่บๆจ้ะ อืม ก็งามอยู่เด้ ถือว่างามกว่าป่าที่ Pinja ไปเก็บวันนั้นเด้ เออ งามอยู่ ใช้ได้อยู่จ้ะ อันนี้คือตัดแล้วเรียบร้อยเนาะ รากมันก็จะอยู่ในนี้แล้วค่ะ จริงๆแล้วถ้าเห็ดอันนี้ถ้าถอนรากออกมา Pinja ว่ามันก็ยังงอกอยู่เหมือนเดิมนะคะ อ่า บางคนฝรั่งเขาบอกว่า โอ๊ย ทำไมเธอไม่ตัดเห็ด เอารากมันเก็บไว้ปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วก็กี่ปีที่เคยเก็บมาก็ ถึงเราจะไม่ทิ้งรากไว้เลยอ่ะ มันก็ Pinja คิดว่ามันก็ยังเกิดอยู่ที่เดิมแหละค่ะ เนาะ ไม่รู้นะ เออ แต่ว่าพูดถึงแล้วพอเราจะเอารากไปปลูกที่บ้านเนาะ <laughs> เราไปทิ้งไว้นี่อ่าที่บ้าน Pinja ก็เป็นสวนเป็นอย่างเงี้ยค่ะมีป่าเนาะ ป่ามีในสวนนะคะติด ลงรถทำงานนะก็จะเป็นป่า ก็พอเราเอาไปก็อยู่ดีอะค่ะก็ไม่งอกอยู่ดีเนาะจ้ะเออ ก็ยังต้องมาหาในป่าอยู่ดีเนาะ อืมจ้ะ อืมเดี๋ยวเราไปหาต่อ มาลุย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 ตัดเลยตัดเลยน่าเห็นปะ เออ เสียงนกได้ยินเสียงนกไหมจ๊ะเอ้ยเสียงนกนกเป็นฝูงเลยค่ะนกฝูงใหญ่เลยจ้ะเขากำลังจะอพยพหนีหนาวไปอยู่ฝั่งทวีป แอฟริกาใต้เห็นบ่ อุ้ยนก เสียงนกก็ได้ ปฏิโทมาเป็นฝูงเลยจ้ะสิถ่ายให้เบิ่งก็ กล้องซูมบ่เห็นดอกจ้ะ ได้ยินแต่เสียงกับพ่อแล้วเนาะ เขากำลังสิอพยพไปยัง ประเทศแอฟริกาเขาหนีหนาวจ้ะหนีหนาวเนาะหนาวร้อนเขาค่อยมาใหม่เนาะก็มาเที่ยวใหม่จ้ะ เออเขาก็มาเป็นฝูงเห็นบ่นี่ เห็ดอันนี้ได้ราคาอยู่เด้อ ราคาดีอยู่ค่ะเห็นเขาขายกันถังหนึ่งถังละสามสิบห้ายูโรพุ่นเด้ มันแต่มันก็เบาแหละพูดถึงแต่พูดถึงก็เต็มถังก็ ว่ามันก็เต็มถังไงจ้ะแต่ว่าเพราะมันงอกเป็นกลุ่มอย่างนี้แหมเห็นไหม เอองอกเป็นกลุ่มจ้ะ เห็นบ่งอกเป็นกลุ่มจังซี่ เออ เห็นบ่ ยามเจอดอกนึงก็สิเจอหลายดอกจังซี่แหละจ้ะ เห็นบ่ อืม
อืม สวยงามเลยเห็ด เจอก็จะเจอเป็นกลุ่มจังซี่ล่ะจ้ะ เจอเป็นกลุ่มเป็นฝูงคราวเดียวก็เต็มถังเต็มตะกร้าและล่ะจ้ะบ่ต้องห่วงถ้าสำหรับคนจะเก็บขายเนาะจ้ะเออ Pinja ก็ถ้าได้หลายก็ขายได้นี่คิดว่า เห็นว่าจังซี่ <laughs> เผื่อบ่ได้คือกันเลยจ้ะขายเบิดมีหยังก็ขายหมดจ้ะนี่ขายเอาเป็นเงินเป็นทองหมดเลยจ้ะเออโอ้ยเนาะ
ทุกคนเห็นไหมคะว่าเห็ดมันจะแบบว่า สีคล้ายกับใบไม้มากเลยจ้ะ <laughs> สีคล้ายกับใบไม้แล้วจ้ะ เห็นบ่ ถ้ามันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยถ้ามองไกลๆจะจะแทบไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นเห็ดเนาะจ้ะ Pinja ใช้กรรไกรตัดเนาะเออเพราะว่าเห็ดอันนี้จะชอบงอกแบบเป็นเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เออ นั่นแหละ Pinja ก็เลยใช้กรรไกรเนาะจ้ะตัด อย่างเงี้ยอ่ะ เอาไปตัดโดนไม้ซะงั้น เห็นไหม เออ จริงๆก็เก็บง่ายอยู่หรอกแต่มันไม่ถนัดไอตอนจับกล้องเนี่ยจ้ะ เนาะเห็น ก็อยากถ่ายให้ดูให้เบิ่งจ้ะแต่ว่าจับกล้องด้วยเก็บด้วยมันไม่ค่อยถนัดเออ แต่ก็อยากเก็บให้เบิ่ง อยากเก็บให้ดูเห็นไหมนี่ ให้สะออนนำกันนะจ้า <laughs> เนาะ อืม น้อยๆนี่ก็แซ่บอย่าว่าบ่แซ่บเด้อจ้ะ แซ่บคือกันเนาะ อืม เห็นบ่ Pinja ก็ได้ประมาณนี้แหละค่อยเบิ่งว่าสิเต็มตะกร้าบ่มื้อนี้เนาะ เออไป เวลาเกิดเขาก็จะเกิดเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละ อืม โอ้ ก็จะเกิดเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละจ้ะ เออถ้าได้ก็ได้เป็นกลุ่มอย่างนี้แหละจ้ะ คราวเดียวก็เต็มตะกร้าบัดนี้ เออเต็มตะกร้าก็ บอกนี่อีกนี่อีกโอ้ถ้าบ่สังเกตก็เหยียบได้เนี่ย ไม่สังเกตก็เหยียบทุกคน <laughs> เฮ็ดได้นี่จ้ะเฮ็ดโอ้ยเกิดเป็นกลุ่มเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ เป็นกลุ่มเลยแล้ว Pinja เสียกรรไกรตัดนะจ้ะ อืม คักขนาดอยู่เห็นบ่น่ะ เปิดเมื่อกี้ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่าเป็นเฮ็ดได้จ้ะ เออคักหลายอยู่ อืมใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า จับกล้องก็บ่ค่อยถนัดปานใดเด้อจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ คนดูก็สิว่า นั่นเนาะ ก็อย่าสิดราม่ามาม่าปลากระป๋องกับ Pinja เด้อ Pinja ไม่ถนัดในการจับกล้องด้วยแล้วก็ถ่ายด้วยจ้ะ แต่ Pinja ก็ทำด้วยความเต็มใจนะคะสุดๆฝีมือแล้วค่ะนี่แหละค่ะถือว่าสุดยอดของ Pinja แล้วเนาะ <laughs> ก็เบิ่งเบิ่งกันโลดโอ้ยหาเฮ็ดมาให้เบิ่งนั่นแหม่ เออ หลายอยู่จ้ะเห็นบ่ โอ้ยหลายขนาดเลยจ้ะ เฮ็ดอันนี้นี่หิมะตกก็ยังมาเก็บได้เด้อคนมาเก็บนั่นแหละค่ะสิหนาวเฮ็ดเขาไม่หนาวดอกเฮ็ดเขายังไม่ตายด้วย ก็ก็สิแข็งซื่อๆแช่แข็งนะจ้ะก็สิอากาศเย็น คนหานี่แหละสิหนาวจะควนออกปากจ้ะ เอ้าได้หลายก็สิขายอีหลีเด้เนี่ยเออ เพราะในตู้เย็นก็ยังมีเยอะเลยค่ะ มีเยอะเลยค่ะ เฮ็ดอันนี้ อืม บอนเนี่ยโอ้ย นี่ เดี๋ยว Pinja จะให้ทุกคนดูเห็ดที่งอก ถ้าทุกคนเดินแบบไม่สังเกตจะไม่เห็นเลยนะคะ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ทุกคนเห็นบ่จ้าเห็นบ่ อันนี้คือเห็ดเด้อจ้ะ <laughs> สีมันคล้ายเนาะ คล้ายใบไม้ที่ตายที่ร่วงเนาะ จ้ะ เห็นบ่ แม่นหมดเลยจ้ะนี่ ที่กำลังเกิดนี่ค่ะ ใช่หมดเลยจ้ะ เห็นบ่ น่ะ เห็นบ่ เออ ยาวเป็นแถวค่ะ เนาะ ถ้าสังเกตนั่น เห็นไหม สีเหมือนไม่มีใช่ไหม ดูดีๆเหมือนไม่มีนะ แต่นี่ค่ะ คือเห็ดเนาะจ้ะ เห็ดนี่ เห็ดได้จ้ะนี่ เห็ด เออ นี่ เหมือนไม่มีใช่ไหม เดินดีๆ ดูดีๆเด้อน่ะ เห็นปะ เห็ดได้จ้ะนี่ เห็นไหม เขาจะงอกเป็น เป็น เป็นกลุ่มแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยว Pinja จะตัดให้ดูเด้อนี่ เห็นไหม เนี่ยค่ะ คือเห็ด <laughs> มีเป็นแถวยาวไปนู่นล่ะค่ะ เนาะ เออ ก็จิหาเหมือนกับว่า อู้ เป็นหยังคือหาเลี้ยวบ่เห็นบ่เห็น สีมันสีเดียวกับใบไม้จ้ะ <laughs> ดูดีๆเด้อ Pinja ไม่ได้ถ่าย อ่า ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ Pinja ไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะทุกคน ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะ Pinja ไม่ได้จับเห็ดพิษเนาะจ้ะ Pinja เอาแค่เห็ดชนิดเดียว เห็ดอย่างเดียว อ่า Pinja ไม่เก็บเห็ดที่ ที่ไม่รู้จัก ไม่เก็บเห็ดที่ว่า ไม่มีตำนานการขายในท้องตลาด <laughs> Pinja จะเก็บแค่เห็ดที่เขามีขายตามท้องตลาดเนาะจ้ะ เออ เห็ดที่คนฟินแลนด์เขานิยมกินจริงๆเนาะ เหมือนบ้านเราอะค่ะ เหมือนบ้านเราก็จะกินพวก เห็ดละโงก เรียกถูกไหม ใช่เห็ดละโงกไหมบ้านเราอะ เออ จังสินะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ เห็ดยอดนิยมของบ้านเรานะ เห็ดโคนใช่ไหม เออ Pinja จะเก็บเห็ดที่ที่เขานิยมกินนะคะ ของในประเทศฟินแลนด์ เพราะเราอยู่ดินแดนแห่งนี้ แล้วก็สิไปกินเห็ด เหมือน โอ้ย ดูเหมือนเห็ดละโงก ดูเหมือนเห็ดโคนบ้านเราสิไปกินไม่ได้เด้อจ้ะ อืม เก็บกินมั่วไม่ได้เด้อ เห็ดนี่ ถ้ากินผิดนี่ ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแล้วค่ะ มีเหลือจ้ะ โอ้ย นก เสียงนกก็ได้นะจ๊ะ อืมตอนนี้ก็ได้จะเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ ป๊าดโพดโพทุกคนมาดูเด้อโพดโพบักโมบักแตง แม่นี่แม่ แม่นหมดเลยเด้อจ้ะนี่เฮ็ดหมดเลยนี่จ้ะเห็นบ่จ้ะสะอ่อนน้ำกันบ่โอ้ยคักขนาดจ้ะ ตรงนี้แหละค่ะทุกปีเลยที่ Pinja มาเก็บเนาะ เห็นไหม จังว่าแม่นคักอุ้ยแม่นเฮ็ดนั่นแหละจ้ะ เห็นไหมจ้ะโอ้ยหนุนได้ข้างในก็มีข้างในก็มีนั่นน่ะเห็นไหม ข้างใน ดอกใหญ่ๆอันเด้แม่นหมดเลยแต่ว่าสีคือใบไม้เนาะจ้ะเนาะเออสีอย่างคือใบไม้เลยเด้จ้ะ อืมแสงแดดก็สิส่องกล้องจังนิดเด้อจ้ะเด้อเอาให้ดูใกล้ๆเอออู้ย จ้ะ นั่น นี่ถ้าเลือกไม้ออกนี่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 แม่นหมดเลยเด้อจ้ะ เห็นไหม อุ้ยสะออนไหมจ้ะนุ่นๆอยู่ในนุ่นก็มีอีก แต่ว่า Pinja เอาไม้ออกเลยนี่เอาไม้ออกเลยนี่เห็นบ่สิมีกองไม้ <laughs> ป้าดจ้ะ อืม งึดหลายอยู่ สะออนเนาะจ้ะเนาะเว้ยคัก เห็ดซุปปิโลวะเวโลบ่ได้ชื่อเขานะ ชื่อยาวคักขนาด โอ้ยพี่น้อง ปัติโท ก็หลายพูดดูอะ แม่นหมดเลยเด้จ้ะ ขามันจะออกเหลืองๆเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ อืม อืม ข้างในก็แม่นหมดเลย <laughs> เป็นแถวมาเลยจ้ะ เป็นแถวมาเลย ว้า ตอนนี้ก็จ้า ตอนนี้ได้เห็ด เต็มตะกร้าละจ้า เห็นไหมนี่ อ่า ได้แล้วเห็ดซุปปิโลวาเวโล หลายค่ะ หาไม่ยากเลยค่ะ หาง่ายๆมากเลย เพราะตรงไหนก็มีหมดเนาะ ใครที่อยู่ในเขต ยังไงดี ประเทศฟินแลนด์ดีกว่า เอ้า เพราะว่าประเทศอื่นก็ไม่รู้ว่ามีเห็ดอันนี้หรือเปล่า ก็จะมีเหมือนกันแหละเนาะ ค่ะ ยังไงก็ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝาก คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ เออ นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้ได้เยอะขนาดนี้ขายไหม ไม่แน่นะคะ อาจจะขายก็ได้ เออ แต่เก็บไว้กินก็ ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเห็ดเยอะมากเต็มป่า บางทีมันเยอะเหลือเกินจนไม่กินไม่หมด เออ ให้คนอื่นก็ คนอื่นก็กินไม่หมดเนาะ เออ ถ้าขายก็ได้เงินดีเนาะค่ะเนาะ เออ ค่ะ ก็ได้เห็ดเต็มแล้วกลับบ้านละค่ะ ตอนนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า